โควิด สิบเก้า รู้ทันป้องกันได้ในโรงเรียน ตอนมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา มีมาตรการคัดกรอง วัดไข้และอาการเสี่ยงสำหรับนักเรียนและบุคลากรก่อนเข้าสถานศึกษา หากพบผู้ที่มีอาการป่วยให้แยกไปยังพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา จัดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างและหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องสัมผัสตัว ทำความสะอาดห้องเรียน อุปกรณ์ของใช้ พื้นผิวสัมผัสร่วม ลดการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากเพื่อลดความแออัด
โควิด สิบเก้า รู้ทัน ป้องกันได้ในโรงเรียน เย้